สวัสดีค่ะ วันนี้ผมจะมารีวิว
ที่เป่าฟองสบู่โด
ที่เป่าฟองสบู่โดราเอม่อนค่ะ เย้
ใส่ค่ะ
ไหนมันหน้าตาเป็นยังไงไหนให้แม่ดูหน่อยสิโอ
แล้วมันก็จุ่มแล้วแล้วก็กดแล้วแล้วมันก็มันจะ
้
แล้วมันก็ต้องใส่ถ่านด้วย
ใส่ถ่านใช่ไหม แล้วก็เป็นยังไงมีฟองสบู่ให้ใช่ไหมคะพี่ไออ่า
มาแกะกันเลย
เก่งมาก
นี่เป็น
อ๋อ อันนี้เป็นถาดใส่เป็นอะไรพี่ไออธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
เป็นถาดใส่ น้ำยา
น้ำยาอ่าฟองสบู่ไหนคะ อ่า
นี่
แล้วอันนั้นก็เป็นที่เป่าฟองสบู
เอาลง่ ก่อน
รูปโดราเอม่อนใช่ไหม
เอา
ทั้งสองคนก็มีเหมือนกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ตัดปัญหาทำไม
แย่งกัน
<laughs> แย่งกัน เอาละโอเคอาใส่ถ่านเลยครับ ถ่านวันนี้ก็จะเป็นถ่าน สอง เอ อ่า
ใช้สองก้อนแต่ว่าของอาโปด้วยก็เป็นสี่ก้อน
ใช้สองก้อน อ๋อ รวมเป็นสี่ก้อน โอเค เอาเลย พี่ไอใส่เลย โอ้
นี่ค่ะที่เป็น ที่เป็นสปริงก็เป็นต้องใส่ขั้วลบ
อ่าขั้วลบใช่ไหมขั้วลบมันจะเป็นแบบ ยังไงคะ
เป็นสปริง
อ่า เป็นสปริงอ่ะ ก็สังเกตที่ฐานได้ใช่ไหมที่ฐานไหนไอชูที่ฐานให้ดูสิคะ
ที่ฐานมันจะมีลบกับบวก
อ่า มันจะมีลบกับบวกใช่ไหมอ่าฮะ โอเค เอาใส่เลยขั้วลบก็ใส่ในฝั่งที่เป็นสปริงใช่ไหมที่พี่ไอบอก โอเค
เสร็จแล้ว
ว้าว
นี่ค่ะใส่ถ่านเสร็จแล้ว ลมเย็นมาก
โอ้ <laughs>
เย็นสบาย
ใช้เป็นพัดลมได้ด้วย <laughs>
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เย็นไปเย็นไป
ก่อนนะพี่ไอปิดฟ้า โอ้กลัวหกกลัวหกดูแลน้องดีมาก
แบบนี้โป้จิ้มลงไปห้ามกดอย่าเพิ่งกดจิ้มไป
อ่ะ
จิ้มลงไป
จิ้มลงไปเอาทำตาม
เอาขึ้นมา
แล้วทำไงต่อคะพี่ไอ
นี่
เอาลองสิ อ้าวเจ๊ <laughs> แม่ชอบแม่ชอบ
ยกขึ้น
แล้วก็เป่า
เยี่ ยม <laughs> ชอบกันไหมชอบกันไหม ลุย
อุ้ย แม่ปะ
จุ่มน้อยไงลูกต้องจุ่มเยอะๆอาโปครับ ไหนยิงแม่ดิ
วู
ว้า
ปะ
ว
ปะ
แม่ชอบแม่ชอบ
ฟองสบู่ปะปะปะ
โอ้ยมาตรงนี้เต็มเลย
อู้ น้ำฟองสบู่กระจายเต็มเลย
อ้าย
แล้วก็
อืม
อุ้ยอันนั้นรวมกันก้อนใหญ่มาก
ระวัง